ผมบอกเลยคำว่าสมเด็จสายวังอ่ะบางคนไม่เข้าใจ คือ คำว่าสายวังคือคนในวังเนี่ย ซึ่งเป็นลูกศิษย์สมเด็จเนี่ย เป็นผู้จัดสร้าง ทั้งการแกะพิมพ์ทั้งการ นะทำแม่พิมพ์หรือเอาคนไปช่วยกดให้ด้วยเอา อ่าซึ่งงานเนี่ยจะสวย ต่างจากที่วัดเขากดกันเอง เราชอบองค์ล่าง ซึ่งองค์ล่างเนี่ยถ้าดูอ่ะเห็นป่ะ พิมพ์จะเหมือนพิมพ์พวกเนี้ย เหมือนกับเอาองค์ใหญ่อะไปย่อให้เล็กเห็นไหม เขาบอกว่าเนี่ยองค์เนี้ย เฮียใช้มานานแล้ว แล้วก็ มาฟังผมอะจึงชื่นชอบ อ่าเพราะแบบเนี้ย นะเฮียก็ได้มาเขาก็มั่นใจว่าแท้
กูจะบอกมึงให้นะเว้ยไอ้พวกที่เซียนพระเล่นพระสมเด็จกันน่ะ พระสมเด็จน่ะ มันสร้างมาปีไหนสมัยรัชกาลที่สี่ ตอนสมเด็จโตเป็นคนสร้างมีเนื้ออิทธิเจมีพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์เส้นได้พิมพ์ใหญ่ ไอ้พวกเซียนมือใหญ่ๆนะกูจะบอกมึงให้ พอพระอยู่กับมึงนะมึงบอกว่ามีผมขอบข้างตัดอย่างนี้เจดีย์ครอบซุ้มใหญ่ อ่าพอกูมีมั่ง มึงบอกว่าของกูไม่แท้ มึงเกิดทันท่านหรือเปล่ามึงก็เกิดไม่ทันท่านบางคนมึงอายุน้อยกว่ากูอีก พอของกูเหมือนของมึงทุกอย่างมึงว่าของกูปลอมแหมขอบต้องตัดมีผงตามีผงแดงของวัดทุ่งเศรษฐี พออยู่กับกูแม่งของปลอมพออยู่ของมึงนี่เม็ดนี้ก็ใช่อะไรก็ใช่ ไอเซียนพระมือใหญ่ๆนะมึงรวมกันสี่ห้าคนมึงแล้วมึงบอกว่าองค์นี้แท้ พวกมึงก็อุปโลกขึ้นมาชาวบ้านเขามีพระเหมือนของมึงทุกอย่างสวยกว่าของมึงด้วยมึงจำหน่ายของเขาปลอมมึงก็เกิดไม่ทันท่านมึงก็อุปโลกกันขึ้นมาสี่ห้าคนเนี่ย แล้วก็ตีราคาสมเด็จจะอยู่ที่ใจเว้ยไอ้ฮาเครื่องบินตกก็ยังตายมึงของสมเด็จโดนยิง ก็สนามมวยก็ยังตาย มึงเชื่อหรือเปล่าพระนะอยู่ที่ใจสมเด็จโตท่านปกปักรักษาคนดีพวกมึงอุปโลกกันเองไอ้เซียนพระกลุ่มพวกเนี้ยอุปโลก ของกูก็สวยกว่าของมึงอีก จะบอกให้
ว้าวไม่เคยเห็นค่ะขออนุญาต
นี่
ชมเป็นบุญตาเนี่ยค่ะนี่คือมีหลายรุ่นค่ะ
อ่า
สมเด็จช้างครั้งที่แล้วไปลงคลิปสมเด็จควายสมเด็จพระโพธิ์ศพนะคะมันมีค่ะอาจารย์หนูขอถามแบบแบบเด็กไม่มีความรู้นะโอ้ยนี่มันเหล็กมาแปะนี่นะ
อืม อืม
ไม่มี
อาจารย์
ไม่มีไม่มีมาอย่างนี้เลย
นี่นี่นี่เนื้ออะไรคะเนี่ยอาจารย์
ฮะ
นี่เนื้ออะไรคะ
เนื้อเนี่ยเนื้อผงนี่แหละ
ทำไมมันดูเหมือน
โอ้โหมันเหมือน
มันแข็งใช่ไหม
มันเหมือนเหล็กเลยอะ
เนื้อดิน
มันหนักมากเลยนะ
เนี่ยเนื้อดินเนื้อดินนี่เนื้อดิน นี่ทิมช้าง
โอ้โห อันนี้คือแบบแปลกๆนะคะพิมพ์แปลก
นี่มีหอย หอยกระป่าคือความหมายคืออะไรคะ
นี่นี่นี่ปลาไง
ใช่ความหมายคืออะไร
เอาก็เกี่ยวกับเรื่อง ทำมาหากินอ่ะ
ๆอ่าประมงไงสมัยก่อนเขา
ประมงอ่ะ
ชาวนา
อ่านี่ช้าง ไอ้นี่ธรรมดานี่สมเด็จ
นี่มาจากวังเหรอคะ
อ่าทั้งนั้น
โห
ทั้งนั้นทั้งนั้น
นี่ไงสัง
มันเป็นไม่ใช่ทองคำแบบทองมันเป็นอะไรคะอาจารย์มันเป็นทองอะไรคะ
เออแล้วเนี่ย นี่ นี่สมเด็จวังหลังนี่นี่
โอ้โห
นี่ของวังหลังมีองค์เดียว
โอ้พศสองสี่หนึ่งหนึ่งพี่บุ๋มกดให้หน่อยเท่าไหร่กี่ปี
นี่ช้าง
สองสี่หนึ่ง
นี่นี่เกี่ยวกับเรื่องช้างเดี๋ยวต้องเก็บเรื่องช้าง เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยพระทององค์เนี้ยก็เรียกโมคคลาสารีบุตร โมคคลาสารีบุตร
สองหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
สองอะไรนะ
อืม
โมคคลาพระสารีบุตรมีสองข้าง
ค่ะ
อืม
สองร้อยห้าสิบเจ็ดปีแล้ว ทั้งสองสาม
โอเค
อย่า
หนึ่ง
ภาษาจีนอย่าไปรวมนะเดี๋ยวจะวุ่นวายกันใหญ่นะ
ได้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 ค่ะ
อย่าไปรวม
อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร